สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราจะมา ซ่อม โช้คครับนี่ครับ โช้คของเราหักครับ เสร็จแล้วเราก็จะมา เชื่อมแต้มตรงนี้ครับเพื่อให้ เพื่อให้เขาแข็งแรงขึ้นนะครับ เรา มาดูกันเลยนะครับว่าเราทำกันอย่างไรนะครับ เพราะเขาแต้มครับนิดเดียวครับนี่ครับ ผมไม่แข็งแรงครับดูเหมือนจะแข็งแรงนะครับแต่ไม่แข็งแรงเพราะนั้นเราก็ต้องมา มาเชื่อมมาเชื่อมครับ แต่ข้อข้างบนนี่แข็งแรงครับ นี่โอเคเลยครับแต่ข้อข้างล่างนี่ดูแล้วมันบอบบางครับเราต้องมาซ่อมกันครับนี่เขาหักมาแล้วนะครับ เราไม่ได้ขี่กระโดดไปแล้วครับเพราะว่า เขาเชื่อมมา เล็กน้อยครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าเรา ทำงานกันอย่างไรนะครับ หาที่เชื่อมครับโอ้อันนี้มันก็นะครับเกะกะครับ ต้องเอา เออใส่ด้านนี้หน่อยครับ ผมใช้ได้นะครับไมโครโฟน <laughs> ไมโครโฟนไมค์ลอยก็เป็นอย่างนี้นะครับ กว่าจะทำงานงานได้ต้องเทสเสียงครับ เรามาทำงานกันครับวันนี้โอ้ เดี๋ยวก่อนครับเราจะเชื่อมกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมแกะก่อนนะครับ แกะอันนี้ออกก่อน เอาลูกยางออกครับเพราะว่าถ้าไม่ลูกยางออก เขาจะ เกิดการ ไฟไหม้ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับผมจะเอาลูกยางออกก่อนครับ เดี๋ยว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  ต้องเอาลูกยางออกครับ ลูกยางแบบนี้ครับ เกิดความร้อนเดี๋ยวไหม้ครับ ใส่ถุงมือครับ เดี๋ยวมือเราชนครับ <laughs> นี่ครับเป็นตะปุ่มตะปำหมดนะครับ มือเราชนเป็นหมดท่าแล้วครับ เนาะ มันต้องตอกออกแล้วครับ ออกยากครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ออกง่ายๆนะครับ ทำไมมันออกยากจัง สุดยอดครับสุดยอด ไม่ยอมออก ดูครับดู นี่ครับ ก็จะออกมาได้ด้วยท่านผู้ชม <laughs> ย่นเลยครับ นี่เหมือนกันครับเอาออกเหมือนกันโห ท่านผู้ชมดูยางดูดูเหมือนจะหมดสภาพนะครับ อือหือ สุดยอด ออกแล้วครับออกแล้ว ติดหนึบนาน ออกละออกละ อืม นี่ดูยางออก นี่เราก็มา เชื่อม อย่างนี้ต้องเชื่อมครับโอ้โหดูเขาแต้มครับ นิดเดียวครับ น่าจะเอาตั้งแบบนี้นะครับ ได้ไหม เอาตามรอยนี้แหละครับรอยมันเป็นยังไงก็ไปอย่างนั้นครับ อืม แบบนี้แล้วก็ หาอะไรมากดแบบนี้แล้วก็เชื่อมอ๋อโอเค รู้แนวทางแล้วครับ ใช้วิธีหลับตาครับ สูงเกินไปครับ หาที่มันต่ำๆ มันไม่ถูกมือครับ มันต้องเข้ามือยังไงอ่ะ ต้องเข้ามาอย่างนี้ อ้าว โอ้ย แม่ มันร้อนแล้วเสร็จแล้วเนี่ย เป็นเรื่องนะครับ อ้าว ทีนี้เราก็มากลับ กันให้เป็นเรื่องเป็นราว อ้าวอย่างนี้ทีนี้นะครับเต็มที่เลยครับ ท่านผู้ชม จากตัวนี้นะครับ ผมคงไม่ซ่อมแล้วครับ เพราะผมเพราะว่าด้านในมันมีน้ำมันอยู่ครับ ถ้าเกิดความร้อนผมไม่มั่นใจว่าเรามันโดนความร้อนเยอะๆเนี่ยกลัวมันจะระเบิดครับ <laughs> ข้างในมีน้ำมันครับน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ถ้าเกิดน้ำมันไฮดรอลิก ร้อนขึ้นมาเนี่ยเขาจะระเบิดไหมนะครับ <laughs> ผม ผมจะไม่ซ่อมแล้วครับ เพราะผมนึกได้แล้วครับอ๋อข้างในมันมันมันมีน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ครับ ก็ถือว่าเก็บพวกนี้เป็นอะไรครับหักแล้วก็หักเลยนะครับ เราเปลี่ยนใหม่ซื้อใหม่จะคุ้มกว่าครับถ้าเกิดมันระเบิดมาเนี่ย เราเจ็บครับ คลิปนี้ก็ไม่ซ่อมแล้วนะครับตัดสินใจไม่ซ่อม แต่ทุกทุกอย่างเราเก็บไว้เป็นอะไรครับพวก พวกบูทพวกนี้นะครับ พวกบูทพวกนี้นะครับ อ่านะครับเราไม่ซ่อมแล้วครับเพราะว่า เราไม่มั่นใจครับ ด้านในครับว่า มันต้องมีน้ำมันไฮดรอลิกแน่นะครับถ้าเกิดมันมันไฮดรอลิกมันเกิดความร้อนสูงมันเกิดระเบิดมานี่ เราลำบากมากครับเราไม่เสี่ยงแล้วครับ <laughs> ทีนี้ก็บางครั้งเราก็ บอกกล่าวกันนะครับถ้าอันไหนทำได้ก็ทำถ้าถ้ารู้ว่ามันทำไม่ได้ผมก็ไม่ทำครับผมก็จะเก็บ จากตรงนี้ไว้ครับ พวกอะไรนะครับ พวกนี้ก็ใช้แทนกันได้ครับนี่ครับ เก็บไว้ครับคลิปนี้ก็มี มีกันเท่านี้แล้วครับ <laughs> วันนี้ไม่สำเร็จครับไม่เป็นไรครับ <laughs> กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจจะได้มีคลิปใหม่ๆครับบ๊ายบาย <laughs> เสียงทดสอบเสียง ไมโครโฟนเข้าหรือเปล่าไมโครโฟนเข้าหรือเปล่าใช้ได้นะใช้ได้นะ test tester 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 หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม